กอดเงินจ้ะ
ตู้กอดเงิน
ค่ะ
ผู้ใดกำลังมองหาควายตู้ตู้กอดเงินว่าสั่นแม่แล้วว่า สองโคมนี่ ต่อรองได้ทุกโคมเนาะ
จ้า
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิฟ้าพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ แม่
จ้า
แนะนำตัว ให้พี่น้องเขารู้จักแน่ ว่าเขาพ่อกับแม่หยัง
แม่ แม่จ๋าบ้านแม่แอจ้าตำบลโนนสะอาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นจ้า
ครับมื้อนี้สิเปิดจากตัวแม่
ที่เปิดสองตัวจ้าคมหนึ่ง
เปิดเปิด
ตัวหนึ่งเดียว
เปิดโคมหนึ่งกับตัวหนึ่ง
จ้า
พ่อแม่แรก ซื้อว่าจังไหนแม่เนี่ย
ซื้อค่ำจ้า
แม่ค่ำเนาะ แม่ค่ำ เออบักเผาบักแกงพี่น้องความสูงมันเท่าไหร่แม่
ร้อยเท่าไหร่ ร้อยสามสิบสาม
ร้อยสามสิบสาม แม่ค่ำนี่
เดี๋ยว
มีลูกสาวอย่างอุ้ยหุย ใส่ท้องใส่เก้าเจริญไว้สิแม่
จ้าใช้เก้าเจริญ
ใส่เก้าเจริญไว้ผ่านรอบพอดีเนาะ
แต่ว่าผ่านรอบแล้วนะจ้า
ผ่านรอบพอดี คันจิตตรวจท้องแล้วก็ย้อมให้ตรวจ ก็เลยอีกประมาณ ยี่สิบมื้อก็ตรวจได้สี่สิบวันนี่ก็ตรวจได้ได้รอบนึงแล้วตอนนั้นเนาะแม่แม่นบ่
จ้าได้รอบนึง
ได้รอบนึงแล้ว คันจิตตรวจก็มาตรวจเอาแล้วว่า เป็นควายแม่ใหญ่แม่ยาว ลูกเป็นลูกตัวใดพ่อ
ลูกกลม ลูกพื้นบ้านเขานี่แหละ
ลูกบ้านบ้านเขาเนี่ยแหละเนาะ
จ้า
ลูกสาวเพิ่นก็งามงาม
ว้า <laughs>
อ่องคอ
เอาเฮียละ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ลูกก็เลี้ยงหุยๆงามงาม ลูกเพิ่นก็ตัวแม่ แม่เพิ่นก็ไทยไง
เดี๋ยว
ไว้ตัวนี้มีตำหนิบ่แม่
บ่จ้า
บ่มีเนาะ
บ่มีตำหนิแม่นะ
เลี้ยงหุยๆดีดีได้จากเดือนแล้วแม่เนี่ย
ลูกมันได้สามเดือนแล้วจ้า
ลูกได้สามเดือนแล้ว
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว จอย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  จอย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  จอยจอยจอย เอาลูกอะ
ไว้อ่างไง ลูกก็หู้หู้ แม่ค่ำแม่ค่ำสิเปิดราคาไปเท่าไหร่แม่
จ้า ไปสิบเอ็ดห้าพันจ้า
สิบเอ็ดห้าพัน
จ้าต่อรองกันได้จ้า
หนึ่งแสน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
จ้า
ครับ ราคานี่ต่อรองเราได้ ต่อได้เบิดมือติพ่อ
จ้า
มาพ่อกับตัวที่สองบาทซื้อว่าจังไหนแม่ไว้ตัวเนี่ย
ไว้ตู้กอดเงินจ้า
ตู้กอดเงิน
จ้า
ตู้อุ้มเงินตู้กอดเงินเนาะ
จ้า
ผู้ใดกำลังเลียวหาเอาไว้อนุรักษ์ ผมสูงเท่าไหร่แม่
ผมสูง ร้อยสามสิบสอง
ร้อยสามสิบสอง ไว้ตู้เอิกบักเผาก็เอิกบักไงยานเตงเลงอยู่ ตู้กอดเงิน เลี้ยงง่ายป่ะแม่
เลี้ยงง่ายโพดหู้โพด
อืม
จำได้บายได้
ตอนนี้เพิ่นท่องท่องบ่
ว่าท้องสองเดือนแล้วเนี่ย
ท่องสองเดือนเนาะท่องกับตัวใดครับ
ทับกับเพื่อนบ้านเขานี่ละ
ครับพื้นบ้านเขาเนาะ
อ๋อ <laughs> สองเดือนแล้ว
เราบ่เคยออกกล้อง
อ๋อ
ตัวเงาพี่น้องตัวเงา
ตัว โอ้ลูกอ่ะจะตื่นนะนะตื่นนะ
ตู้อุ้มเงินจากตื่นกล้องจากน้อย ตัวนี้จะเปิดไว้เท่าไหร่แม่
เปิดไว้สิบห้าตัวนี้จ้า
เปิดไว้สิบห้าคะแนน
จ้า
หนึ่งแสนห้าหมื่นเบอร์โทรศัพท์เนี่ยแม่
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามห้าหนึ่ง
สามห้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งหนึ่งเจ็ด
เก้าหนึ่งหนึ่งเจ็ด
จ้า
แม่ยังก่อนหลังเนอะ
แม่จ๋าบ้านแม่จ้า
แม่จ๋าบ้านเมียนเอเนาะโทรมาสอบถามต่อรองกับเราได้ ตู้อย่างก็แม่ตู้อุ้มเงินติ
ตู้ กอดเงินจ้ะ
ตู้กอดเงิน
อ่า
ผู้ใดกำลังมองหาควายตู้ตู้กอดเงินว่าสั่นแม่แล้วว่า สองคมนี่ ต่อรองได้ทุกคมเนาะ
จ้า
ครับ
เอา ที่ตื่นเหียงเนาะ
ครับกระสั้นกล่าวไว้เท่านี้ก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับผม